ทุกคนคะ จะมาแบ่งปันประสบการณ์ในการทำต้นทุเรียนนะคะ ทุกคน เอาละอองน้ำค่ะ เอาละอองน้ำมาเลี้ยงค่ะ ทุกคนค่ะ มาเลี้ยงใบมันช่วงหน้าแล้งเนาะทุกคนเนาะ คือถ้ามันมีบ้างเราก็เลยตั้งโอ่งไว้ตรงนั้นค่ะทุกคน โอ่งเล็กๆ ใส่น้ำไว้ แล้วก็วันนี้เช้าๆเนาะเข้ามาดูเป็นอย่างไร ปรากฏว่านี่มันใบมันใบมันถูกน้ำค้างนะ มันละอองน้ำแหละค่ะทุกคนค่ะมันขึ้นมา นี่ก็จะเป็นใบทุเรียนที่เราทาบเมื่อสองปี อันนี้เป็นทุเรียนสองปีนะทุกคน เอ่อ ปีนี้แหละปีที่สองค่ะ โตไวมากเลยนะทุกคนนะ เพราะว่ารากเขาไม่ช้ำรากเขาไม่อ่า ไม่มีผลกระทบ ดูแต่ทุกคนดูแต่ใบมันดูแต่ ใบมัน สวยจริงๆอ่ะทุกคน แต่ทุเรียนต้นนี้เราทำสองสองรากนะทุกคนนะ วันนี้ให้ทุกคนดูสองราก นี่เราทาบ นี่ไง นี่มันติดกันใช่ไหมทุกคนนี่ ติดกันตรงนี้ ที่เราทาบเองเนาะ แล้วก็ตรงนี้สองราก อ่าสองรากรากนี้ นี่ นะทุกคน ก็อ่าทุเรียนต้นนี้นะทุกคน เราปลูกมิดไว้เนาะ ก็จะเราก็ปลูกไว้ในต้นกล้วยนะ เพราะว่าต้นกล้วยนี่มันจะชื้นๆเนาะ รากกล้วยอะไรอย่างเงี้ย กล้วยที่เราปลูกตรงนี้มันจะเป็นกล้วยหอมนะทุกคนนะ เราฝังมันไว้สองมิตร แล้วเราก็เอามาทาบ เอาเอาเอาสองมิตรผูกทาบกันตั้งแต่ตอนเด็กๆมันก็เลยมีสองเนี่ย มีสองมีสองรากทุกคน มีสองราก เนี่ยไม่ได้รดน้ำดินมันแห้งเห็นไหมทุกคน แต่ก็เอาต้นกล้วยนี่แหละที่มันปลูกอยู่ต้นกล้วยแล้วเวลาเราเราตัดกล้วยเรากล้วยมันสุกแล้วก็เอาเนี่ย ต้นกล้วยมาคุมอีกทีหนึ่งทุกคนค่ะ นี่เห็นไหมทุกคน นี่มันไม่มีนะทุกคนนี่ เห็นไหมทุกคนมันไม่มีอ่ะมันไม่มีดินมันชื้นนะทุกคน มันไม่ชื้นนะทุกคนค่ะ เนี่ยแล้วก็ใบมันก็จะงามมากเลย ปลูกทุเรียนปลูกแนวนี้เนาะ ถ้าเราไม่มีเวลาดูแลปลูกแนวนี้ อ่าที่เราตั้งน้ำไว้อ่ะ เราว่ามันละอองน้ำมัน มันได้ดูดซึมขึ้นมาตรงนี้บ้าง เนาะ เพราะช่วงหน้าแล้งช่วยมันสักนิดหนึ่งถ้าเกิดถ้าเกิดไม่ช่วยมันก็ไม่เป็นไรหรอกเพราะใบมันยังเขียวอยู่ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะทุกคนเช้าๆเนาะ มาแนะนำทุกคนนะคะ ทุกคน แล้วมันมีสองต้นนะทุกคนอีกต้นหนึ่งเราทำฝาแฝดแหละ อีกตรงนี้ต้นหนึ่งนี่ นี่ห่างกันมิดหนึ่งนะทุกคน นี่ นี่ต้นนี้ นี่ มันกำลังติดเห็นไหม รอยติดของมัน นี่ต้นนี้ เห็นนะทุกคน หมอสังคิงไอ้นน เป็น ไอ้นนเป็น หมอนทองกับหมอสังคิง